ลาลาลาแม่มันแก่เข้าคัน ใครก็คงอยากฟันลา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 จะอวบอันเลือดี ยามหนูเดินออกมาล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 าถ้าพูดตาเซ็กซี่
นี่
โจกต้องมีศักดิ์ศรีลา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 อนุมีดีให้ดู
ต้องร้องอย่างนี้
เอามีคุณแล้วน้องสูตา
เอวดีเหลือเกิน
ลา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 ใครจะมาอุ้มชู
ร้องไม่ง้อตะโพน
ขาดแฟน จะ ลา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 ขาดคนดูยอดประทูจะอ่อนใจผู้ชายไว้ไฟกลัวหัวใจไม่เปลี่ยนแปลงหนูไม่เคยมีผัวลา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 อันนี้มันชัวร์ของแท้ หนูไม่เคยต่อและลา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 อันน้องจะแก้ให้ดู
โอมี่น่ารัก
มีคุณแล้วน้องโซซาลาลาลาใครจะมาอุ้มชู
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขาดแฟนเห็นใจอดโซ
ขอบคุณคุณแม่นะคะที่มอบรางวัลให้กับพี่โอมมี่
ลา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  ขาดคนดูยอดประทูจะอ่อนใจผู้ชายไว้ไฟกลัวหัวใจไม่เปลี่ยนแปลงหนูไม่เคยมีผัวลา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 นี่ชัวร์ของแท้ หนูไม่เคยต่อแลลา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 น้องจะแก้ให้ดู
เอ่อน้อง ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับมีรางวัลให้กับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ด้วย
พอพี่เอ้ยขอบคุณเดี๋ยววันนี้มีความรู้สึกทำไมจังหวะมันไวกว่ากูอีก
คุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่โอม